สวัสดีครับพี่น้องปองปกพี่น้องปองไปครับ ตอนนี้เราถึงแล้วน้องเฟสพามาหอดมองแล้ว โอ้ย
ฮอดแล้วครับ
มาเมื่อยมาปวดขาปวดแข้งจังเมาของเนาะโอ้หอดแล้วคุณอาอันนี้คือหลังเวทีนะครับเมื่อแรงนี่อยู่ที่สนามกีฬากลางนะครับอ่ามุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารพี่น้องเมื่อแรงนี่เป็นงานกฐินพระราชทานนะครับ เริ่มวันนี้เริ่มทุ่มหนึ่งเลยนะ ทุ่มหนึ่งก็เลิกประมาณตีสองนะครับ นี่ไงเต็นท์ต่อโชคได้มีที่นั่งแล้วนะพอเต็นท์แล้วโอ้ยคุณนนท์แสนสวย
ผู้บ่ได้แล่นกับกลางไก่ไก่เนาะผู้ผู้บ่ได้แล่นนั่นเต้นน่ะกลางไก่เวทีค่ะ
ก็ช่วยอ๋อคือมีอันนี้สิบลมปองเตะ
ลมโลด
เอามีล้างน้ำไหมสู่
เอาเจ้ากระปูสาดอยู่แหมพี่
แต่ขอโทษได้บ่ไอ
โง่โดยสลัด
ไอจิตติพัฒน์
โง่โดยสลัด
ทีมงานเฮาคุณนนท์จะนั่งใส่
สวรรค์เฮียนเพิ่นเนาะ
คุณนนท์นั่งใส่
นี่ไงเต็นท์น่ะ
ข้างกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอเคสวยมากแม่โอ
สวรรค์เฮียน้เพิ่นเออ
ยันไผ่
เพื่อนผู้จ้าง
ใช้นั่นบ่
ใช่
ริมน้ำดีดี
สว
โอ้โอ้บรรยากาศดีเด้มื้อนี่เนาะไปหาถ่ายหน้าเวทีก่อนพี่น้องสวัสดีครับ <laughs> โอ้เวทีเฮาสิแล้วล่ะพี่น้อง พร้อมแล้วนะครับมื้อนี้พี่น้องมุกดาหารมาเด้อนะครับครับพี่น้องเบิ่งบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยข้างหน้าเป็นบ้านเจ้าภาพนะครับพี่น้องป๊าดข้อยบ่เคยพ้อเคยเห็นข้อยว่าพระราชวังพี่น้องเบิ่งเนี่ยป๊าดบ้านเจ้าภาพอุ้ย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 กำแพงมาแม่นกำแพงเมืองจีนป๊าดพี่น้องโปวดผู้คักซะบ่เคยพ้อเคยเห็นเรือนใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการปานนี้เวทีเฮาครับพี่น้องเพชรลำเพลิน เพชรลำเพลินปีที่สี่ นะครับ เมื่อแรง เลิกตีสองก็จริงนะครับแต่ว่าเราเล่นตั้งแต่ทุ่มหนึ่งก็ ก็คือเต็มรูปแบบเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเพราะว่าเขาเล่นไว นะครับถึงจะเลิกไวแต่ว่าเราเล่นก็เล่นไวนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นความมวลก้มซืนเต็มรูปแบบเต็มร้อยท้องฟ้าปลอดโปร่ง นะครับแจ่มใสมือนี่ นะครับ บางครั้งเป็นบึง คานไฟกำลังขึ้นพี่น้อง ไปเบิ่งหลังเวทีต่อนะครับ ฮอดเดี๋ยวนี้ สบายเนาะมาฮอดก็มีหม่องนั่งโดด สบายตัวอยู่แต่ว่าสบายกระเป๋าบ่สบายเด้บัด จ้าเอ๋สวัสดีครับแม่ เห็นแล้วครับแม่
ไกลๆมันยังไม่แล่นไกล
เฮ้ยว่าดีว่าดี เนี่ยแต่ตกลงท่อนี่แหละ <laughs> ครับ ครับผม พี่น้องกำลังกางเต็นท์กางอย่างอุ้ยล้มโกก ล้มโกกดีขนาดนะครับ โอ้ล้มวือวือเลย ล้มวือวือเลย เอายูทูบเบอร์หาอย่างเนาะ ได้ยักคลิปแล้ว นี่เด็กสิลงนี่แล้ว เจ้าเห็นบ้านข่อยไปบ้านข่อย นี่ป้ายไฟ ป้ายไฟป้ายไฟพี่น้อง <laughs> ปาด มาเนี่ยป้ายไฟ ต่างฝ่ายต่างแผนกนะครับ ก็ อ่าทำหน้าที่ ของตัวเองนะครับ ตอนนี้ ต่างคนต่างเร่งรีบ ทำอะไรอ่ะ กินข้าวหรือยัง
นี่ค่ะ
กินอะไรอ่ะ
แกงไก่ใส่อะไรก็ไม่รู้
แกงไก่ใส่บักเขีย
ใช่ค่ะกินแต่ไก่โอ้ยอย่าซูมเลยเด้อ เห็นยังดูทุกคน
สวยมากเลยลูก อ่าสะอ่อน สะอ่อนบ้านเจ้าภาพไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มาก พวก โอ้เครื่องปั่นไฟมาแล้วพี่น้อง เครื่องปั่นไฟมาแล้ว
เอาหัวเขาใกล้ก็ครับ
เครื่องปั่นไฟก็มาแล้ว ต่อสู้กับนั่งนี่พี่น้องนี่ จ้างเพิ่นได้ครับนี่ นะครับจ้างเพิ่นกลาง เป็นอย่างจ้างๆก็จังซี่ล่ะพี่น้องฮะเทื่อ เฮาเดินทางเฮาเฮ็ดงานเมื่อยๆเฮาก็ ขึ้นรถเลยเก็บของเก็บหยังนะครับพี่น้อง สู้ไปเราก็ต้องถนอมร่างกายเราให้ อันนี้ที่สุดถนอมร่างกายเฮาให้ได้เฮ็ดงานได้โดนๆที่สุดแนวใดเฮาซอยร่างกายเฮาบ่เมื่อยบ่ล้าได้เฮาก็เฮ็ดไปเนาะไม่รักตัวเองจะรักใครพี่น้องเฮาก็ต้องรักเจ้าของอุ้ยต้นบักฮุ่ง ต้นบักฮุ่งต้นบักม่วงครับแม่ บ่ต้องฟ้าวดอกใจเย็นๆ <laughs> เอาพี่น้องครับตอนนี้ก็ ต่างคนต่างฝ่ายต่างฮะ
ไปจังได้หยุดได้ตัวบังฮุงแท้
เอาจังหน่อยก็ตำบักหุ่งเด้ เรียกอ้ายแล้วเนี่ยอู้ยยางเต็มเบิดเลย รถปั่นไฟมาแล้วนั่นนะพี่น้องเอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้พี่น้องเป็นบรรยากาศถึงหน้างานไทยพี่น้องเบิ่งว่าตอนนี้เป็นใดฮอดใสนะครับเอาไว้ซ้ำนี้ครับ